ซื้อได้ก็สามตัวตรงตัวน่ะ
นั่นแล้วบ่ได้ก็ยังว่าเขาบ่ให้เลย
เอาหกห้าสามก็คิดว่าสิซื้ออยู่แม่นบ่
สิซื้อมื้อนั้นน่ะไปถามเพิ่นน่ะหนู้ว่า
โอ
หนูก็คำแม่งคำแม่งคือจังอีพ่อว่าล่ะเอ้า
อ่ะ
บ้านมันมีหา
อืม
อ่ะ
บ้านเลขที่ห้า ห้าสามมันเคยออกห้าสามห้าศูนย์มันต้อง
เออ
อ่ะ
มีหกก็เลยว่า
โอ
เออ
ใส่ห้กกันก็ได้ว่าซั่น
อืม
ไปถามเจ้ามือเที่ยง
อ่ะ
เพิ่นก็บ่ทันได้ไปไสเนาะเพิ่นก็อยู่ร้านค้าแม่นบ่ก็เลยว่าซื้อว่าสิซื้อ
เออ อืม
เขียนบิลไปแล้วเด้เก้าห้าสามหกห้าสาม
โอ้
แปดห้าสาม
เออ
โอ้
บ่ได้จักโต
โอ้ โอ้คำเป็น
เขาเจ้าบ่ให้เลย
คำเป็นได้นี่สามตัวเลย
แม่นได้สามโต
หก หกห้าสามไปเขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว
โอ
บอกเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าบ่ให้จักโตเลยรอบมัน
้ โอ้โธ
งวดเมื่อกี้นี่
อืม
คือบ่ให้จักโตเขาเจ้าอันไว้ตั้งแต่ศูนย์ยันเก่าเลย
โอ
อ่ะ
ที่เกี่ยวกับ้หาสามเลขสามโตนะ
เออ
โอ้ติดหาสามนี่บ่เอาเลยหลักร้อยบ่ให้เลย
บ่ให้เลย โตเดียวก็บ่ให้ยี่สิบบาทสิบบาทก็
เออ
อ๋
บ่ให้เลยก็ยังว่า
เออ
อ
เออ
หนูว่าหนูสิซื้อแค่สิบคูณสิบนึงค่ะมันถือก็สิได้ประมาณ
เออ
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 สี่พันกว่า
เออ
อ่าป๊
โอ้
บ่ให้จัก
าด
โอ
บาท
ตั้ง้ใจว่าจะเอาหกหาสามตี
ยเสียดายเสียดาย อืม
มุ้ยเสียดายแฮง
อืม
ป๊าดกันมาซื้ออะไรกัน
เพราะว่า
อะไรหรือตัวนี้
เออเลขบ้านก็ได้แล้วเมื่อไหร่ว่าอืมเลขบ้านมันว่ามีหาเนี่ยต้องมีสามมา
ได้เลยแม่น
อ่า
มี
แม่น
มีหามีศูนย์มาอันบ่
อ่า
แม่น
เออบ้านนี้คิดขึ้นมาว่า
หลักร้อย
หลักร้อยเออบ้านเป็นเก้าเป็นหกฉันบ่
อ่า
แม่น
โอ
โอ้ก็ได้เสียวห้กหาสามเก้าหาสาม
แม่นจ้ะแปดห้าสามหกห้าสามเก้าห้าสามสามตัวนี่ล่ะ
โอ้
โอ
โอ
ไป้ถามเพิ่นเพิ่นบ่ให้เลยหนึ่ง
โอ้
ป๊าด
ห้าสามก็บ่ได้บ่บ่ศูนย์ห้าสามก็บ่ได้อันหนึ่งแต่ศูนย์ห้าสามยันเก้าห้าสาม
โอ้สามตัวนี่
ป๊าดตัว
หาสามนี่บ่ไรเลย
น่า
บ่ได้เลย
โอ้โทษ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 สัมปสันมัน
เสียดายแฮง
อ่า
ได้ตัว
ได้โต๊ดเลยเหรอ
เอออืมมาเสียดายแทน
อ่า อ่าตัว
นี่ได้โต๊ดก็สิได้อยู่แปดร้อย
เอ
อ่าก็
วันนี้ก็ยังว่าสิได้พอได้ค่าปลาทูเด้
อ เออ
เออไอ้ก็บ่ได้ตัวเนาะ
แม่นบ่ อันนี้มันบ่ให้จักโตเลยไป
เออ
โอ
เออ
ซื้อจั่งใดก็บ่ได้โอ้ยบ่ศูนย์เด้ว่ะ
้ อืม
เออเอามาขึ้นนี่ฝันยังไงเขาลูก
อ่า
ฝันว่าอันเด็กน้อย
อืม
อ่า
เพิ่นตายเขาเจ้าใส่หลุมฝังไว้เขาเจ้าบ่
เออ
อ
ใส่โลงแหม
เออืเออ
ม
ฝังคนทั้งเป็นเลยจังซี่นะ
อ
อ๋อ
เอาโตคนน่ะฝังไปในหลุมเอาขี้ดินกบขาน้องมาซี่ขึ้นก็เลยดึงขา
ืม
พี่ชายแฟน
ขาสี่ขึ้นจะขา
ขาเดียว
ขาสี่ขึ้นขาเดียว
จ้ะ
อืม
สี่เกื้องเรื่องขึ้นเลย
เกิงเดิงขึ้นเลย
จากขี้ดินน่ะ
แมน
อืม
พี่ชายอันแฟนหนูเพิ่นก็เลยว่าลูกสาวพ่ออันลูกสาวพี่ตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยไปดึงขึ้น
อ่า
อ๋อ
ดึงขึ้นหนูจับแขนนั่น
อ่า
จับแขนเด็กน้อยได้หนูก็เลยแล่นพามันแล่นกลับบ้านน่ะนะ
โอ
อ๋อ้
กลับบ้าน หน้านางยังขาวพองอยู่เด้
อ๋อ
ขาวแบบซีดแบบหนาเถอะแบบแข็งไปเลยได้หนาตอนที่ว่าดึงแขนน้องย่างนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่น้องเว้าอยู่
โอ้ว่าตาย
บ่ตาย
โอ้ที่ที่เขาเอาไปฝังนี่ฝังทั้งเป็นฝังแบบบ่ตายติ
คือน้องตายแล้วล่ะแต่ว่า
อ๋อ
หน้าหน้าน้องก็เป็นซีดเป็นขาวเป็นแข็งแล้วจั่งซี้นะ
เออเออเออ อืม
เลยแล่นดึงแขนน้องแล่นแล่นไปเรือน
อืม อืม
หน้าน้องมันเป็นสีเป็นสีชมพูบัดนี้เอ้า
โอ้
เอาคนฟื้นตายแล้วฟื้นมันเป็นจั่งซี้บ่ก็เลยแล่นไปไปพ้อหน้าแม่น้องเขาก็กอดเอาจั่งซี้นะ
อืมอืม อืม อืม
ก็เลยเอา
อืม
มาฝันเห็นแต่ผีเด็กน้อยแท้
โอ้แต่ว่าที่จริงน้องตายแล้ว
ตายแล้ว
อืมเป็นเป็นฝันเห็นผีเด็ก
ห้าห้าศูนย์
ผีเด็กน้อย
เฮ้อ
ยิ่งเด้
เก้าแปด
เฮ้อว่าจังไหน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เป็นผีเด็กน้อยผู้หญิงนะฮักนะฮัก
ที่ แท้บ่งวดนี่
แค่
อืม
อืม
ศูนย์เก้าแปด
อ่า ผู้อยู่ข้างหลังคุณเอาพี่น้องผู้อยู่ทางใต้
เออ อืม เอาว่าไม่รู้ตัวไหนก็
รุดรุดปากออกมาแล้ว
ฮะ
ฮะ
มิดเด้อเนี่ย
แตะกอนเคยให้สามตัวแตก
<laughs> เขาบอกแล้วบ่บอก
อ่า
สามตัวแตก
ฮะ
ฮะ
สามตัวแตกเลย ตัวไหนสามตัวแตก
โอ้
มิดแล้ว
โอ
ตัวห้าผุนตัวแตก
้ ตัวหาตัวแตก หายัง
อืม อืม
ว่าจะได้กว่าตัวแตก
อืม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
อ่าศูนย์เก้าแปด
ปัดตัวแตกตัวหา
อ่า
โอ้เอา
ห้าศูนย์เลย
หาศูนย์เออ
ถ้ารุดปากเราก็ถามเราเราคือ
ห้าศูนย์กับ
เออ
บ่ได้
ศูนย์เก้าแปด
เรียนจังเลย
ถามเราคือบ่เว้า
เออ
อืม
โอ้ โล่งอกแล้วบ่ นี่ได้ได้ว่าเราโล่งอกเลยบ่
อ่า
โอ้
<laughs> ก็เลย
เห็นไผมาปูมาติ
อืม
ปูมาติ
ฝันเห็นปู
ฝันเห็นปู
ฮะ
หึ
อันนี้เห็นปูว่าสั่นพี่น้อง
หึฝันเห็นปู ปูมาหาติ ปูมาบอกบ่ คักแม่นบ่
คักว่า
อืม
ครับ
โอ
คักเลยว่าสั่นพี่น้อง
้ อืม
ว่าได้ตัว
บ่
โอ
บ่ได้ตัวพร้อม
ได้ตัว
้
เออเออ
โอ้
ศูนย์เก้าแปด
<laughs>
ที่
แม่นบ่
แม่น
โอ้ศูนย์เก้าแปดแม่นละครับพี่ครับผม
อ้าวศูนย์เก้าแปดพี่น้อง โอ
อืม้ มาโดย
อ่า
นั่นเลย
อืมเพิ่นมากับแม่เพิ่น
เออ เออ
อ่า
อันเห็นบ้านนี้เด็กน้อยภาพไปบ้านนะเป็นยังไงก็ลูก
แล่นกอดเอากับแม่เพิ่นเลยจั่งซี้นะ
ต่อ อืมอืมอืม
ทางญาติเพิ่นมีแต่ผู้หญิงแหน่ในหั้น
เออ เออ
ผู้เฒ่าสองคนวัยรุ่นคิดว่าเป็นแม่เด็กน้อย
เออ เออ
อ่า
อืม
นั่งหันหลังอยู่ผู้เฒ่าย่างยืนมาจั่งซี้
อืม
อ่า
เขาเจ้าก็กอดเอาเด็กน้อย
อืม
ก็เลยว่าเอ้า เจ้ามาจั่งซี้เจ้าสิให้ข้อยตีเป็นตัวใดน้อ
อืม อืม อืม
เจ้าคือมาให้แต่ข้อยเป็นปริศนาฟ้าแลบ
อืม
อ่า
เออ
แท้น้อก็เลยว่า
เออ
แต่ว่าขาน้องก็ชี้ขึ้นจั่งซี้เนาะ
เด็กน้อย อ่ามีแค่หนึ่ง
อืมเออเออ
น่าจะมีหาอยู่
ฮะ
เพราะว่าขาชี้ขึ้นเดะ
ที่
ที่ขึ้นโอ้
ตีนน้องน่ะแหมโผล่ขึ้นมา
โอ้ตีนที่ขึ้นพ่อขึ้น
โอ
เด่ขึ้น้มาเลย
อืมอืมอืม
หานี่ตรงอยู่สูง
อ
อ๋อื
ม
อืม ห้า
มันต้องมีห้ามีเก้า
ง มงมงมงม
อืม
อ่าขึ้นว่า
คิดว่าน่าจะเป็นห้าเก้า
ห้าเก้า เพราะว่าเลขอันมหาภูเขาวะที่
แม่นผู้เฒ่า มีผู้เฒ่า
อืม
อืม
นำเดะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงหมดในเรือนหลังนั้น
เออเออเออ
มีแต่ผู้หญิง ผู้เฒ่าสองคน
อืม
อืม
แล้วก็วัยรุ่นผู้หนึ่ง
อืม
เอ้ย
แล้วเราก็เป็นผู้หญิงแม่นบ่
อืม
ลูกอม
เออเออ
เมื่อกี้
ก็เลยพาเด็กน้อยไป
อืม
แต่บ่รู้เด้อว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านผู้ใด
โอ
อื้
คือเฮาก็จำบ้านเลขที่บ่ได้
ม
บ่รู้บ่รู้จักพร้อม
อืม
ว่า
อืม
ว่าบ้านเลขที่อยู่หั้นน่ะ
งาได้ มีสิบ
อืม
มันบ้านเลขที่อิหยัง
อัน
อืม
ผู้หญิงนี่อยู่นี่ก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ เป็น
เออ
อ่ะ
สี่แม่นบ่
เออ
สี่
ฝันเห็นหมาป่าเด้อบอกไง
แล้วเด็กน้อยมันยกขาขึ้นมา ตอนเขาเจ้าฝังนางนะ
ครับผม
ขาขึ้นแม่นบ่ล่ะ
อ่ะ ขาขึ้นขาหนึ่ง
หัวนี่ แม่นขึ้นมา
สี่ขึ้นก็เริ่มขึ้นมา
ซี้ขึ้นกระเดเลยก็เลยว่าต้องเป็นห้า
โอ
ห้ามันต้องยั่ง
้
หัวเท้าซี้ขึ้นจั่งซี้เนาะ
โอ
แม่นบ่ล่ะ
้
ก็เลยว่ามันต้องมีห้าสี่ ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
โอ
เลย้ตีใส่ห้าสี่เก้า
อ่า เอาเพิ่นตีหาสี่เก้าพี่น้อง อ่า
แต่ว่าก็บ่ทันได้มั่นใจต้องให้เพิ่นมาย้ำอีกวันพระน้อยวันที่สาม
อ่า อ่าเพราะว่าเพิ่นมันบ่ได้เป็นตัว
มื้อนี้มื้อนี้วันที่สาม
อ่า
วันพระน้อย
โอ้
เพิ่นสิต้องมา เพิ่นสิมา มาคืนนี้แหละ
อื
ถ้ามาต้องมาคืนนี้
ม
โอ้คันได้เป็นตัวได้ขึ้นนี่เลย
อ่า
แม่น
อืม
เพราะว่าส่วนมากค่ะ วันพระน้อยน่ะจะแม่นอยู่ แต่ค่ะพระใหญ่บ่ค่อยปานใด ดวงบ่ถึง
อืม
คือแบบว่า สิ้นวาสนาเรามันบ่ถึงเพิ่น
อืมอืม
สิบสี่ค่ำก็ส่ำ
อืม
สิบห้าค่ำก็ส่ำนี่คือดวงบ่ถึง
อืม
จิตบ่ฮอด
อืมอืมอืม
เพิ่นให้แค่พระน้อย
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ย พิจารณาเอาความฝันของน้องเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็แปลให้แล้วล่ะ เดี๋ยวจังมาย้ำอีกเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่งต่องวด
จ้ะ
อ่า
ย้ำอีกเที่ยหนึ่งประมาณสองสามมื้อ
อ่า อ่า จังมาฟังอีกครั้งหนึ่ง
สองสามมื้อจั่งมาฟังอีกเที่ยหนึ่ง เพราะว่าให้มันพ้นคืนนี้ก่อน
เออ
อ่า
อืมมันฝึกตองหวดเนาะ
ประมาณอีกสองสามมื้อ
อื
เออ
ม
เอฟ ซี ครับผมเอา จับให้แน่ลูก
อ่า
อืมศูนย์เก้าแปดยังฝากไว้อยู่ เออ
เออ
เอ
รุดปากออกมาพี่น้อง
อรุดปากมาปูมาบอกว่าสั่น
ปูมาบอก
เออ
บ่ค่อยเว้าเดะ
เออ
ค่ะเพิ่นหลุดปากนี่
อืม
ถ้าหลุดแบบเงียบเงียบ
เออ
แม่นเลยเพิ่นนี่เพราะเพิ่นนี่
วันนี้แม่เอาเรียน
เออ
ส่วนมากสิหลุดปากสามตัว
อืม อ
อืมื
ม
นี่แหละรุดแบบนี้แหละออกมา
อืม
เอาเอาเป็นไปได้นะครับเนาะ ศูนย์เก้าศูนย์แปดครับพี่ผมห้าสี่เก้าวะดิ
อ่า
จ้ะ
อืมเอา
อ่า
ในเบื้องต้นครับน้องกานต์
อืม
ผีเด็กน้อย จับแขนผีเด็กน้อยเลียนไปหาผู้เฒ่า
อ่า
เนาะอืมก็เลยมีอ่ามีผู้ชายมีผู้หญิงมีผู้เฒ่าว่าสันก็เลยเป็นห้าสี่เก้าครับพี่ซีครับ
ดีจ้า
อืม
อ้าว
อ่า
สุกๆมันมานครับ
ถ่ายรูปแล้วก็
มันได้สิมาตกกดรอไว้ครับเดี๋ยวมาติดตามอีกทีนึงเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าเพิ่งเป็น
เพื่อได้เป็นโต
ครับพอได้เป็นตัวคนว่าคันมากกับมาวันพระหน่อยล่ะว่าสันว่า
อ่า
พระน้อย
อืม
อื
หลัง
น่า
ม
พระหน่อย
จะมามื้อนี้แหละ
โอ้มื้อนี้วันพระบ่
คืนนี้ คืนนี้
คืนนี้โอ้
คืนนี้
อ่ามาคืนนี้นะครับเนาะ
อาจจะมาคืนนี้แต่ต้องรออีกสองสามมื้อ
เออโอเคครับผมสุขมันมานครับ
อืม อ่า ครับผมขอบคุณน้องกานต์มากๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ